ที่นี่ใหญ่เนี่ยเป็นที่ที่ใหญ่แล้วก็สว่างแล้วก็อากาศก็ดีเนอะอากาศเย็นเพราะว่าเรามีเครื่องปรับอากาศเนอะแต่มันแปลกเนอะที่ตรงนี้เรารู้สึกเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ขาดไปในเมืองเราผมรู้สึกมาตลอดมันมีอะไรบางอย่างที่ขาดไปแต่ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันคืออะไรเพราะว่าเรามีทุกอย่างอยู่แล้วเนอะในเมืองนี้แต่ที่ป่าก็ใหญ่เหมือนกันสว่างแล้วก็มีเวลามืดเหมือนกันมีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าป่าที่ป่ามีแบบอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนกับที่เมืองมันมีชีวิตอยู่
สวัสดีครับผม เต้าหู้นะครับเต้าหู้ครับนฤตะเลิศอุตสาหคุณครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนแนะนำตัวอีกทีแล้วกันเนาะก็ เป็นตัวแทนของ สู่ขวัญสเปซนะครับก็วันนี้เรามาในบูธ ของสู่ขวัญสเปซแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไรกันบ้างแล้วเราเป้าหมายที่เราจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ่งที่เราทำแล้วก็ความคาดหวังที่เราจะทำจะไปในทิศทางไหนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมอาจจะได้เริ่มต้นจากทาง พี่พนมก่อนแล้วกันครับพี่พนมแนะนำตัวแล้วก็อาจจะได้เล่าเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของ สู่ขวัญนะครับว่าเราเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับก็โดยเบื้องต้นเนี่ย สู่ขวัญสเปซเกิดขึ้นมาจาก การมาเจอกันเนาะพี่พนมเนาะเดี๋ยวพี่พนมเราคุยกันก่อนแล้วเบื้องต้นก่อนนะครับเรามาเจอกัน ก็เป็นการมาพบเจอกันของคนเมืองครับผมเป็นเด็กเมืองเลยโตในเมืองเป็นเด็กกรุงเทพครับแต่ย้ายมาอยู่ชัยภูมิแล้วก็มาได้พบเจอกับทางพี่พนมครับพี่พนมเป็น ชาวยักษ์กุนนะครับเดี๋ยวพี่พนมแนะนำตัวนิดนึงว่าชาวยักษ์กุนคือใครยังไงครับแล้วเราเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับผมครับ
ครับ ยุคแต่ละงวดรุกญา นะครับไว้เทปนี้ยากุล ลงจาก ชัยภูมิเย็นยาปาเก้าเจียว นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเป็น ชาวยากุลที่อยู่ใกล้กับป่า อุทยานป่าหินงามหรือทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ครับด้วยวิถีชีวิตของชาวยากุลนะครับที่อาศัยอยู่ในป่านะครับก็ได้นำความรู้มาจากบรรพบุรุษนะครับจากปู่ย่าตายายนะครับได้สืบทอดกันมานะครับแล้วก็ได้มาทำงานร่วมกับครูเต้าหู้นะครับในการ สู่ขวัญนะครับเพราะจริงๆแล้ว ชาวยากุลเขามีความเชื่อว่าป่านะครับก็มีเจ้าของนะครับแล้วก็มีขวัญอยู่ในป่านะครับพวกเราและชาวยากุลเองก็มีความเชื่อด้านขวัญเหมือนกันนะครับโดยที่ชาวยากุลก็จะมีพิธีกรรมการ เรียกขวัญนะครับถ้าเราเดินเข้าไปในป่าเราก็จะขอป่าทำความเคารพป่านะครับแล้วก็ได้มาร่วมงานกับทางคุณครูเต้าหู้นะครับแล้วก็ ทาง นะครับ
เอาแค่สิ่งเราเจอกันก่อน
<laughs> นะครับงั้นเดี๋ยวผมขอให้ครูเต้าหู้นะครับเป็นคน อธิบายแนะนำต่อไปครับครับผม
ได้ครับ หลังจากที่เรามาเจอกันครับเราพบว่าชาวยากุลเนี่ยเป็นชาวมอญโบราณทวารวดีครับเขายังพูดภาษาดั้งเดิม จะเรียกว่าทาวคือเรียกว่าทาวดีนี่ตกใจว่าเอ้าทำไมเขายังมีคนทวารวดียังมีชีวิตอยู่หรอนะครับจริงๆกลุ่มที่เป็นอาณาจักรทวารวดีอาจจะกลืนกลายไปหมดแล้วแต่ว่า ชาวทวารวดีที่ยังหลงเหลืออยู่ในป่านะครับที่อยู่ในอาณาจักรทางสีเทพเนี่ยยังมีบางกลุ่มที่หนีจากตอนอาณาจักรล่มสลายแล้วก็หลบเข้ามาอยู่ในป่าแถวเทือกเขาพังเหยนะฮะก็จะมีที่เพชรบูรณ์ชัยภูมิแล้วก็ทางโคราช ก็เรามาได้พบเจอแล้วก็ได้เห็นความสำคัญของภาษาวัฒนธรรมของเขาที่แล้วก็ภูมิปัญญาดั้งเดิมของเขาที่กำลังจะสูญหายไปจาก การเปลี่ยนแปลงไปของสังคมของเศรษฐกิจต่างๆครับแล้วเราก็มองเห็นว่าการจะทำยังไงให้วัฒนธรรมเหล่านี้ยังคงสืบทอดอยู่ ความดีงามที่คนกับป่ายังมีความผูกพันแล้วอยู่ร่วมกันได้อยู่นะครับ จะทำอย่างไรนะครับเลยกลายเป็นประเด็นที่เกิดเป็นโปรเจกต์ที่เราเริ่มต้นทำกันจากจุดเล็กๆที่เจอกันสองคน สองกลุ่มก่อนกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็กลุ่มคนเมืองครับโดยใช้ชื่อว่าสู่ขวัญสเปซนะครับคือสเปซที่นำไปการสู่ขวัญเนาะนำไปสู่การ คิดกระบวนการในการที่จะดึงเอาเยาวชนต่างๆมา ร่วมเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของเขาผ่านการท่องเที่ยวเชิงจิตวิญญาณการนำพาผู้คนเข้ามาในพื้นที่ป่าที่เขามีความเชื่อมีความศรัทธาแล้วก็ขณะเดียวกันคนภายนอกได้มาเรียนรู้วิถีของคนในป่าคนในป่าเองได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ วัฒนธรรมแล้วก็ การขับเคลื่อนไปของคนภายนอกเพื่อให้เกิดสมดุลขึ้นระหว่างคนเมืองกับคนในป่าครับขณะเดียวกันป่าเองก็ได้ถูกการดูแลอนุรักษ์แล้วก็วัฒนธรรมเองก็ได้ถูกการถูกฟื้นฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ทำเริ่มกันมา น่าจะถึงปีที่5แล้วจนถึงตัวนี้นะครับผ่านการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจนมาถึงปี เมื่อปีที่แล้วเองเราได้ตั้งกลุ่มชื่อสู่ขวัญสเปซนะครับแล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้เกิดเครือข่ายอื่นๆที่ เข้ามารวมตัวกันเนาะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะเล่าเดี๋ยวจะส่งต่ออีกครั้งหนึ่งก็จะมี กลุ่มที่2ที่เข้ามานะครับจะเป็นกลุ่มนานาต่างชาติที่เข้ามา ตามหาวัฒนธรรมที่หายไปเนาะ Lost Culture วัฒนธรรมที่สูญหายไปที่ยังหลงเหลือที่ประเทศไทยก็จะมีทั้งชาวเปรูที่เป็นเชื้อสายอินคาที่เข้ามามีชาวแอฟริกันชาวอเมริกาแคนาดาที่มาทำดนตรีต่างๆที่เข้ามาแต่ตอนนี้กลุ่มที่ ทุกกลุ่มเวียนกันมาแล้วก็มาเจอกับเราแล้วก็ สุดท้ายก็ตอนนี้ปัจจุบัน มีพี่ยุกิกับพี่เจตครับที่ได้เข้ามาอยู่กับเรา เข้ามาอยู่กับเรา ผูกพันกัน แล้วก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดการ รวมตัวกันแนวคิดของเรื่องของ ทางญี่ปุ่นเองก็มีวิธีคิดเรื่องของการอาบป่าหรือชิรินโยกุนะครับ Forest Bathing นะครับ ทางชนเผ่าเองคนกับป่าก็มีวิถีดั้งเดิมที่เคารพธรรมชาติเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดูแลป่า ที่เราอาจจะเรียกรวมๆว่าเป็นการสู่ขวัญก็ได้ มันก็เลยเกิดการรวมกันระหว่างสองศาสตร์ที่เป็นเรื่องเดียวกันในอดีตเนี่ยกลับมากลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสู่ขวัญป่าครับที่จะนำพาขวัญของป่ากลับมา แล้วก็พาผู้คนเข้าไปสู่ป่าเพื่อตามหาขวัญที่หายไป แล้วก็พาทุกคนกลับมาบ้านที่แท้จริงมาหาความสงบความสุขที่แท้จริงที่ตัวเองหลงลืมไป ทุกคนเกิดมากับธรรมชาติ แต่ ลืมธรรมชาติแล้วก็ลืมตัวตนนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้แหละที่เป็นเป้าหมายของกลุ่มเราที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ทำตัวนี้ ทีนี้โอเคครับมีเจ้าที่มีทีมงานเราบอกว่าเวลาเริ่มไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับ ทีมต่อไปก็คือตอนนี้เริ่มมีการรวมตัวกันแล้วก็จะมีกลุ่มใหม่เข้ามา กลุ่มใหม่ตอนนี้ก็มีคุณเตนะครับเตชิตนะครับ แล้วก็มีคุณยูกิแล้วก็จริงๆมีน้องๆอยู่ข้างล่างอีกนะครับที่ไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่าพื้นที่อาจจะเยอะไปงั้นเดี๋ยวเราส่งต่อให้ทางยูกิได้แนะนำนิดนึงนะครับเหลืออีก4 นาทีใช่ไหมโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวให้เต ตบท้ายอีกทีแล้วกันนะครับ
日本人のゆきです。
ครับเป็นคนญี่ปุ่นนะครับชื่อยูกิครับ
まずタイに来て、タイでは森林浴が流行っているっていう話を聞いてすごく驚きました。
คือช่วงที่ยูกิมาเมืองไทยเนี่ยก็ช่วงที่เกิด กระแสของการอาบป่านะครับทำให้เขาตกใจพอสมควร
で、日本の森林浴って本当は何ですかって聞かれた時、
ทีนี้ก็จะมีคนถามว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยคำว่าชินโยโกะคืออาป่าเนี่ยมันคืออะไร
私たちの国では、私たちは森と一緒に暮らしてきました、今まで。
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้คนเนี่ยเขาจะอยู่กับป่าโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ですので、森林浴は私たちの毎日の生活でもあります。
นั่นหมายความว่าคำว่าชินโยกุหรืออาป่าเนี่ยมันจะอยู่ในวิถีของทุกวันของเขาแหละครับ
そしてヤクンのジャングルを見たときに、ここには、森が薬箱だと思いました。
ทีนี้เนี่ยพอเขามาได้เยือนป่ายักษ์กุนนะครับ ที่ทำให้เขายิ่งตกใจแล้วก็ได้รู้ว่าที่จริงชาวยักษ์กุนเนี่ยอยู่กับป่าซึ่งมันเป็นคลังของสมุนไพรหรือยาสำหรับมนุษย์เนี่ยครับ
すべての病気の薬がジャングルにあるということで、すごく私にとっては興味深い場所になりました。
แล้วก็ทำให้ยิ่งสนใจเพราะว่า ทุกอย่างอยู่ในป่ายาทุกอย่างจะอยู่ในป่าหมด
で、私たちの森林浴では Forest Blessing っていうんですけれども、
คือป่าของเราเนี่ยเราจะใช้คำว่า forest blessing นะครับ
このコンセプトは私たちの five sense を開けて、
เนี่ยคอนเซปต์ของเราก็คือว่าเราใช้เรื่องของภาษาของทั้ง5ที่เรามีอยู่
心と体と
นี่ เรื่องของการสื่อระหว่างจิตใจกับร่างกาย
魂を
แล้วก็จิตวิญญาณ
ぴたりと一致させて
ทำให้เราเนี่ยหลอมรวมเป็นสามอย่างเนี่ยหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
幸せになるというものです。
แล้วก็ทำให้เรามีความสุขยิ่งขึ้น
これは私が学んだアーユルヴェーダ
อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมาจากที่ยูกิเขาได้
のコンセプトでもあります。
ร่ำเรียนเรื่องของศาสตร์อายุรเวทมานะครับ
そしてそのアーユルヴェーダの五感を開くというものを音を使ったり森のものを食べたりして、
แล้วก็ ในอายุรเวทเนี่ยมีเรื่องของภาษาทั้ง5เนี่ยเรื่องของการฟังเสียงรับรสสัมผัสนะครับแล้วก็ดมกลิ่นนะครับ
でこれを祈りの儀式の中で行います。
อันนี้เราทำมาในรูปแบบของการภาวนานะครับ
森の中で
ในป่า
私たちが森の音を生み出します。
เราในป่าเนี่ยเราผลิตเสียงขึ้นมาสื่อกับป่านะครับ
これを儀式のリーダーである豆腐さんが儀式をして
แล้วก็เราก็จะมี
くれます。
leader ของเราครับคุณทั้งคุณเต้าหู้แล้วก็พี่พนมนะครับมาเป็น leader ของเรา
ぜひ皆さんも私たちのジャングルに来て一緒に
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสอยากให้มา
素敵な儀式をしましょう。
สัมผัสสิ่งที่เราทำนะครับ
私たちの答えは森の中に入るとあります。
ทั้งนี้นั้นคำตอบจะอยู่ที่ป่าที่เราจะไปครับ โอเค ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ชื่อสั้นๆนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลานะชื่อเตชิตนะครับผมเป็นเหมือนเป็นตัวแทนคนเมืองแล้วกันครับผมเป็นเกิดกรุงเทพมาตลอดเนอะ ผมว่าทุกคนอยู่ที่นี่ที่นี่ใหญ่ที่นี่ใหญ่เนอะเป็นที่ที่ใหญ่ แล้วก็สว่าง แล้วก็อากาศก็ดีนะอากาศเย็นเพราะว่าเรามีเครื่องปรับอากาศเนอะ แต่มันแปลกเนอะที่ตรงนี้เรารู้สึก เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ขาดไป ในเมืองเรา ผมรู้สึกมาตลอดตั้งแต่ อยู่ที่เมืองมันมีอะไรบางอย่างที่ขาดไปแต่ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันคืออะไร เพราะว่าเรามีทุกอย่างอยู่แล้วเนอะในเมืองนี้ ความปลอดภัยความยิ่งใหญ่ความสว่างความ ทุกอย่างอาหารการกินอย่างเงี้ย แต่ที่ป่า ก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน สว่างแล้วก็มีเวลามืดเหมือนกัน มีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่า ป่าที่ป่ามีแบบอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนกับที่เมือง มันมีชีวิตอยู่ ตอนที่ผมไปป่าเนี่ยครั้งแรกผมเห็น ผมสัมผัสได้เลยว่า อะไรอยู่ข้างๆเราอะไรอยู่ข้างล่างเราอะไรอยู่ข้างบนเราใกล้หรือไกลแค่ไหน จากที่ผมแทบไม่เคยสัมผัสได้เลยที่อยู่เวลาอยู่ในเมือง มันเหมือนต่อตรงนี้เรามองเห็นอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนเนอะเพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีชีวิต แต่ต้นไม้เนี่ยที่สูงๆเตี้ยๆเนี่ยผมรู้เลยว่าเขาอยู่ตรงนั้น
ก็เรามาได้พบเจอแล้วก็ได้เห็นความสำคัญของภาษาวัฒนธรรมของเขาที่แล้วก็ภูมิปัญญาดั้งเดิมของเขาที่กำลังจะสูญหายไปจาก การเปลี่ยนแปลงไปของสังคมของเศรษฐกิจต่างๆครับแล้วเราก็มองเห็นว่าการจะทำยังไงให้วัฒนธรรมเหล่านี้ยังคงสืบทอดอยู่ ความดีงามที่คนกับป่ายังมีความผูกพันแล้วอยู่ร่วมกันได้อยู่นะครับ
หรือไม่ตัดสินคนที่มาอยู่ข้างๆเราว่าเป็นใครด้วยตอนนั้นนะฮะ ผมรู้สึกว่า จริงๆมันมีช่วงนี้เนาะที่เราพูดถึงว่าเฮ้ยการกลับไปอาบป่ามันเป็นคอร์สมันเป็นทริปมันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจมันเป็นการท่องเที่ยวหรือมันเป็นการบำบัดเยียวยาอะไร แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมไปพบเห็นจากการที่ผมมาเจอกับทางทีมสู่ขวัญสเปซแล้วก็มาทำงานร่วมกันผมรู้สึกว่าเหมือนผมได้ไม่ใช่เป็นสิ่งเหล่านั้น มันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ด้วยแหละแต่ที่สำคัญคือผมได้ค่อยๆเดินทางกลับสู่บ้าน บ้านที่ผมได้เจอกับ ทุกคนที่นั่นทุกสรรพสิ่งทุกสรรพชีวิตที่นั่น ผมเชื่อว่าตอนนี้เราพูดถึงศาสนากันเนาะ ผมว่า ศาสนาเหมือนเป็นเส้นทาง เป็นการสร้างเส้นทางในรูปแบบต่างๆที่พาเรากลับไปสู่ บางสิ่งบางอย่าง ทุกศาสนาพาเรากลับไปสู่บางสิ่งบางอย่าง ผมเชื่อว่าเขาอ่ะ คือทุกศาสดาที่เขาค้นพบมาเขาค้นพบสัจธรรมที่พาเรากลับไปสู่บ้านของเรากลับไปสู่ธรรมชาติ กลับไปสู่จิตวิญญาณของเรา แล้วผมรู้สึกว่า ผมได้พบเจอสิ่งเหล่านี้ แล้วพบเจอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งภายในและภายนอกกับการที่ผม ไปที่ ยากุ้นเราก็เจอกับทางทีมสู่ขวัญนะครับ
ครับผม ยินดีต้อนรับครับ
ไม่ดังค่ะมันไม่ดัง <laughs> พยายามอยู่ค่ะ
โอเคผมสรุปแล้วฮะโอเค
แต่มันไม่ดังค่ะ
ได้เนี่ยผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมไงฮะต่อเวลาให้ผมนะฮะ
พยายามอยู่ค่ะ
ก็ นี่แหละฮะก็เป็น สิ่งที่เราอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังแล้วแต่การเล่ายังไงก็ไม่สามารถเท่ากับการได้ไปด้วยตัวเองครับภูมิปัญญาที่ สะสมมากว่าพันปีเนาะของพี่น้องยากุลแล้วก็สิ่งที่เราไปพบเจอกับเครือข่ายกลุ่มนี้ที่ขับเคลื่อนกันมา5ปี มันกำลังเริ่มงอกงามแล้วก็เป็นไปตามคำทำนายโบราณของชาวยากุลที่นี่ที่ว่าจะมีผู้คนจากภายนอกเข้ามาหาเขาแล้วมาทำให้เขา มีตัวตนและทำให้ยกระดับจิตใจจิตวิญญาณและความเป็น ชาวคือคนยากุลจะมี ตัวตนขึ้นอีกครั้งครับ หลังจากที่หายไปเป็นพันปี เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากมารู้จักเรามากลับบ้านไปกับเราก็ สามารถ มาหาเราได้ครับที่นี้
ติดต่อได้ทางไหนบ้างคะอาจารย์
ติดต่อได้ได้ครับ
อ่า
ก็จากโอเคครับ ก็ที่สู่ขวัญสเปซนะครับ เดี๋ยวมี QR code ที่บูธนะฮะสามารถไปยิงสแกนได้หรือ
ค่ะ
search เข้าไปใน Facebook ว่าสู่ขวัญสเปซ
สู่ขวัญสเปซนะคะ
ครับผมครับ ครับงั้นก็น่าจะเรียบร้อยครับผมครับ
งั้นขอบพระคุณมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้สู่ขวัญสเปซค่
ครับ
ขอบพระคุณคร
ะ
ขอบคุณครับ
ับ